สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูเซนเต้ทีวีช่องหัวรักเบนเทน วันนี้ผมจะมาสปอยเนื้อหาของเบนเทน อี พี ที่ ห้าสิบ ที่มีชื่อตอนว่า Plumber's Helper หรือชื่อภาษาไทยว่าผู้ช่วยของช่างประปา และเบนเทน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ที่มีชื่อตอนว่า Paradox เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมได้ในการสปอยเลยครับ แต่ก่อนรับชมการสปอยนั้นฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ อี พี ที่ ห้าสิบ เปิดตอนมาที่โรงงานแห่งหนึ่ง ชายคนหนึ่งกำลังถูกไล่ล่าจากอะไรบางอย่าง แต่ว่าจริงๆแล้ว ชายคนนี้ก็คือ ดี เอ็น เอเลี่ยนจนในที่สุดมันก็ถูกเครื่องอะไรบางอย่างดูดเข้าไป และคนที่ตามไล่ล่า ดี เอ็น เอเลี่ยนก็คือสองคู่หูแมนนี่และเฮเลนนั่นเองครับ แมนนี่และเฮเลนเป็นทั้งคู่หูและคู่กัด ซึ่งเฮเลนก็ดูเหมือนจะไม่ชอบนิสัยหัวดื้อหัวรั้นของแมนนี่สักเท่าไหร่ เฮเลนตัดพ้อเรื่องพี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าเพียส อดีตหัวหน้าทีมที่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว แมนนี่ปลอบเฮเลนว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป สานต่อภารกิจในการกำจัดพวกเอเลี่ยนเร็วๆให้หมด แล้วจู่ๆทั้งคู่ก็จับสัญญาณอะไรบางอย่างได้ ทั้งสองเดินทางกลับมาที่โรงงาน ในขณะที่ซุ่มดูอยู่ก็พบว่าสัญญาณที่ตรวจพบก็คือพวกเบนนั่นเอง แมนนี่ตั้งใจจะเก็บงานทันที เพราะคิดว่าพวกเบนเป็นพวกเอเลี่ยนชั่วร้าย เฮเลนห้ามเอาไว้โดยเธอบอกว่าให้ตามดูไปก่อนดีกว่า และเฮเลนก็ติดเครื่องติดตามไว้ที่รถของเควิน ทั้งคู่กลับมาที่ฐานและนำข้อมูลที่ได้มาสแกนดู เฮเลนบอกว่าพวกนี้ไม่เห็นเหมือนเอเลี่ยนชั่วร้ายเลย แต่แมนนี่ก็บอกว่าพวกมันคงใช้หน้ากากอำพรางอะแหละ เฮเลนไม่ค่อยพอใจที่แมนนี่ชอบคิดไม่รอบคอบ ไม่เหมือนกับเพียสพี่ชายของเธอ แมนนี่ก็คอยปลอบเฮเลนว่าถึงไม่มีเพียสยังไงพวกเราก็ยังยึดมั่นในอุดมการณ์ของเพียสเสมอ ฉากตัดมาที่บนถนน แมนนี่และเฮเลนสะกดรอยตามพวกเบน แมนนี่สร้างสถานการณ์อุบัติเหตุขึ้นมา ทำให้รถบรรทุกชนเข้ากับปั๊มน้ำมัน เฮเลนไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกระทำของแมนนี่ ทั้งฝั่งทีมของเบนก็รีบเข้ามาหยุดอุบัติเหตุทันที เควินรีบวิ่งเข้าไปช่วยคนขับรถบรรทุก เควนใช้พลังเพื่อป้องกันไม่ให้แรงระเบิดโดนผู้คนภายนอก เบนแปลงบิ๊กชิลเพื่อดับไฟ หลังเหตุการณ์สงบลง แมนนี่ก็เปิดฉากขว้างรถเควินใส่เควินแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ ส่วนเฮเลนก็ลอบโจมตีเควนด้วยความเร็ว แต่บิ๊กชิลช่วยเควนเอาไว้ได้ เฮเลนชวนแมนนี่หลบหนีพร้อมกับจับตัวเควินไปด้วย เมื่อไปถึงที่ฐานกบดาน เควินถูกจับขังไว้ในสนามพลัง แมนนี่มันก็พยายามดึงหน้ากากเควินออก แต่เควินก็บอกว่านี่มันหน้าจริงเว้ย แมนนี่ก็ขู่เควินว่ายังไงแกก็ต้องโดนปืนใหญ่สลายร่างอยู่ดี แต่เควินก็บอกว่าไอ้เครื่องนั้นมันใช่ปืนใหญ่สลายร่างซะที่ไหน เครื่องเปิดประตูมิติเงารุ่นแรกต่างหาก ทางฝั่งของเบนกับเควนก็ประชุมกันว่าจะเอายังไงดี เควนใช้พลังแมนนาเพื่อตามหาตัวเควิน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็รีบนั่งรถเมล์ตามไปช่วยเควินทันที เควนดูอารมณ์ไม่ค่อยดี เบนเลยถามเควนว่าเป็นห่วงเควินเหรอ เควนบอกว่าถ้าไม่รีบเควินอาจจะมีอันตราย แต่เธอไม่ได้เป็นห่วงเควินหรอกนะ ใครจะเป็นห่วงคนที่นิสัยเสียแบบนั้น แต่เควนก็บอกว่าไม่อยากให้เควินตกอยู่ในอันตรายอยู่ดี เบนก็งงครับ เพราะดูยังไงอาการของเควนมันก็ฟ้องว่ากำลังเป็นห่วงเควินอยู่ เมื่อเบนกับเควนมาถึงที่ฐานกบดาน ทั้งคู่ก็ต้องเผชิญหน้ากับแมนนี่และเฮเลนอีกครั้ง ฝั่งแมนนี่และเฮเลนเปิดก่อนเลยครับ เควนใช้พลังกางโล่ป้องกันเอาไว้ แต่เบนกลับโดนลูกหลงจนน็อกไป ทางฝั่งของเควินก็ใช้พลังดูดซับเหรียญที่ติดมาในกระเป๋า และฝ่าสนามพลังออกมาได้ เควินที่หนีออกมาได้ก็เข้าไปเปิดแมนนี่ก่อนเลยครับ ดูท่าจะแค้นจัด เบนที่รู้สึกตัวก็ลุกขึ้นมา และพยายามจะแปลงร่าง แต่ความซวยก็ยังไม่หมด เบนถูกแมนนี่และเฮเลนจับโยนใส่มิตินอล แต่โชคดีที่เบนสามารถแปลงเป็นสวอมไฟเออร์และหนีออกมาได้ทัน แมนนี่มันก็พยายามจะยิงสวอมไฟเออร์ แต่ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้า สวอมไฟเออร์เลยยิงไฟสวนกลับไปทีเดียวน็อกเลยครับ หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ทิ้งอาวุธเพื่อพูดคุยกัน เบนบอกว่าทั้งแมนนี่และเฮเลนน่าจะเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งเอเลี่ยน แมนนี่ก็สงสัยว่าทำไมพวกเขากลับร่างมนุษย์ไม่ได้ เควินเลยแซะแมนนี่ว่าไม่แน่ร่างเอเลี่ยนอาจจะดูดีกว่าร่างมนุษย์ก็ได้นะ แมนนี่มันก็ท้าเควินสู้ตัวต่อตัว บอกต่อให้สามแขนเลยด้วย เเฮเลนก็ไปวีนใส่เควนบอกให้ห้ามแฟนตัวเองหน่อย เควนก็บอกว่าเควินไม่ใช่แฟนเธอสักหน่อย เบนเลยต้องเป็นคนเรียกสติทุกคนกลับมา เฮเลนเห็นเบนเลยบอกว่าเบนเหมือนเพียสพี่ชายของเธอมาก เมื่อเฮเลนนำข้อมูลเอเลี่ยนชั่วร้ายมาให้เบนดู เลยทำให้รู้ว่าเอเลี่ยนบางคนเป็นลูกหลานของช่างประปาจริงๆ ไม่ใช่เอเลี่ยนชั่วร้าย เฮเลนเลยคิดที่จะไปช่วยเอเลี่ยนพวกนั้นออกมาจากมิตินอลตามอุดมการณ์ของเพียสพี่ชายของเธอ แมนนี่ที่ไม่อยากให้เฮเลนตกอยู่ในอันตรายคนเดียว เลยจำยอมต้องตามเฮเลนไปด้วย ทั้งสองฝ่ายกล่าวขอโทษและให้อภัยกัน ก่อนที่จะล่ำลา และเรื่องราวก็จบลงแบบ happy ครับ อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด เปิดเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กับโครงการลับอะไรบางอย่างของทางการ ที่มีเป้าหมายในการนำแร่ควอตซ์มาสร้างอุโมงค์เวลาที่มีชื่อเรียกว่าโคโนล็อกเกอร์ทำหน้าที่เป็นเครื่องขุดเจาะระดับอะตอม เพื่อสร้างอุโมงค์มิติในเวลาขึ้นมา แต่ด้วยความผิดพลาดอะไรบางอย่างทำให้ศาสตราจารย์ไร้ชื่อและผู้ช่วย ถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์เวลา ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน พวกเบนได้รับข่าวลือที่ว่าพบสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เมืองร้างนอกเมืองเบลวูด ทั้งสามคนจึงมาทำการตรวจสอบ ทั้งกำแพงที่พังเป็นรูขนาดใหญ่ ซากนกที่กลายเป็นฟอสซิล ร่องรอยปริศนาที่มีอายุกว่าล้านปี ซึ่งร่องรอยนั้นสันนิษฐานได้ว่ามันเหมือนจะยืนค้างอยู่ที่ตู้โทรศัพท์จนเหล็กสลายกลายเป็นทราย จากนั้นรอยก็ลากยาวเข้าไปในสถานีตำรวจ เควินสงสัยว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ สิ่งที่ทำให้เกิดรอยปริศนาอายุกว่าล้านปี แต่บ้านเรือนของที่นี่ถูกสร้างขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนนี้เอง จนในที่สุดตัวการก็ปรากฏตัวขึ้น มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างแปลกประหลาด และเคลื่อนที่ได้เร็วมาก เบนแปลงเป็นโคมาสโตนเพื่อคิดที่จะหยุดมัน แต่เจ้านี่มันเร็วมากและสุดท้ายมันก็หนีไปได้ พวกเบนพากันไปค้นหาข้อมูลห้องสมุดเก่าของเมืองนี้ จนพบข้อมูลสำคัญที่ว่าเมืองนี้เป็นอดีตฐานวิจัยลับ ของโครงการลับสุดยอดที่ชื่อว่าโปรเจกต์ Paradox เบนสันนิษฐานว่าที่เลือกที่นี่เป็นฐานวิจัย เพราะเมืองนี้เป็นแหล่งแร่ควอตซ์ขนาดใหญ่ ชื่อของศาสตราจารย์เจ้าของโปรเจกต์ถูกเซ็นเซอร์เอาไว้และไม่ได้รับการเปิดเผย เบนเดาว่าเป้าหมายของโปรเจกต์ Paradox น่าจะเกี่ยวกับการสร้างอุโมงค์มิติเวลา แถมยังมีรอยปริศนาหนึ่งรอยลากยาวมาจากอุโมงค์ ซึ่งเควนเดาว่าไอ้เจ้าตัวประหลาดอาจมีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ จนอยู่ๆก็มีเสียงปริศนาดังขึ้น เบนแปลงเป็นสวอมไฟเออร์และพบเข้ากับชายปริศนา ชายปริศนารู้จักสวอมไฟเออร์ แถมยังรู้จักเบนด้วย ชายปริศนาสงสัยว่าที่นี่คืออดีตหรืออนาคตกันแน่ แล้วก็ถามเบนว่าเบนรู้จักเขาหรือเปล่า เบนก็ถามกลับว่าเขารู้จักเบนได้ยังไง ทำให้ชายปริศนารู้ได้ทันทีว่าเบนไม่เคยรู้จักเขามาก่อน เควนสังเกตว่าชายปริศนาหน้าตาเหมือนกับศาสตราจารย์เจ้าของโปรเจกต์ Paradox เป๊ะๆเลย แต่เวลาผ่านมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วทำไมหน้าตาเขาไม่เปลี่ยนไปเลยล่ะ ชายปริศนาก็ตอบว่าเขาอยู่มานานกว่า ห้าสิบ ปีเยอะโขเลยละ แถมเขาก็ลืมชื่อของตัวเองไปตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนแล้ว ศาสตราจารย์ไร้ชื่อถามพวกเบนเกี่ยวกับเรื่องตัวประหลาดจากห้วงเวลา ในขณะที่พวกเบนเนี่ยยังงงเป็นไก่กันอยู่เลยครับ ศาสตราจารย์ไร้ชื่อคิดว่าเขาน่าจะคำนวณช่วงเวลาผิดก่อนจะเดินจากไป พอเควินตามไปก็พบว่าเขาหายตัวไปแล้ว และไปปรากฏตัวอยู่ที่อีกฝั่งของอาคารอย่างรวดเร็ว เควินก็วิ่งเข้าไปกะจะซัดหน้าสั่งสอนสักหมัด แต่ศาสตราจารย์ไร้ชื่อก็หายตัวไปอย่างกับผีเลยครับ แถมแม้ว่าเควินจะพยายามวิ่งตามยังไง ก็ไม่มีวี่แววที่จะตามชายคนนี้ได้ทันเลยสักนิด ทั้งๆที่เฮียแกเนี่ยเดินแบบชิวจัดๆเลย เบนถามว่าทำไมเขาเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนั้น ศาสตราจารย์ไร้ชื่อก็ตอบว่าเขาก็แค่เดินธรรมดาแค่นั้นเอง แต่เหมือนมันจะไม่ธรรมดาตรงที่แกสามารถโผล่ไปตรงนั้นตรงนี้ได้ในเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาที จนในที่สุดศาสตราจารย์ไร้ชื่อก็ยอมให้เควินจับตัว เขาก็บอกเควินว่าเบาๆมือหน่อย เสื้อเขาอายุ หมื่นสองร้อย ปีเชียวนะ ซึ่งแผนของศาสตราจารย์ไร้ชื่อก็คือการล่อเจ้าตัวประหลาดออกมา เควนพบว่ารอยตามทางคือรอยที่ถูกมาเร่งอายุ และเจ้าตัวนี้มันก็คือตัวที่สามารถเร่งเวลาได้ เควินคิดจะเข้าไปชกเจ้าตัวประหลาด แต่เหมือนพี่แกจะห้าวผิดเวลาไปหน่อย เมื่อเควินสัมผัสกับเจ้าตัวประหลาดจากห้วงเวลา พี่แกก็ถูกเร่งอายุ และกลายเป็นตาแก่ขี้หัวร้อน ส่วนศาสตราจารย์ไร้ชื่อก็วิ่งไล่ตามตัวประหลาดไป เบนยึดกุญแจรถมาจากตาแก่เควิน และบอกว่าเขาจะเป็นคนขับรถเอง ตาแก่เควินขี้หัวร้อนก็บอกว่าเองไม่มีใบขับขี่นะไอ้หนุ่ม เบนก็บอกว่าปู่แม็กซ์สอนขับให้แล้ว และตอนนี้เควินก็กลายเป็นตาแก่หูตึงอืดอาด แถมเห็นต้นกระบองเพชรเป็นประตูรถอีกต่างหาก ตาแก่เควินถึงจะแก่ก็ยังไม่ไว้ลายหลี่หญิง แซวเควนว่าตอนพี่แกยังหล่อ เควนน่าจะตอบตกลงเป็นแฟนกับพี่แก เควนก็บอกว่าเควินชอบทำตัวเหมือนเด็ก ส่วนตอนนี้ดันแก่เกินไปซะอีก เบนโชว์ skill ขับรถขั้นเทพหนีการตามล่าของไอ้เจ้าตัวประหลาดจากห้วงเวลา แต่แค่ไอ้เจ้าตัวประหลาดมันสะกิดรถเควินก็กลายเป็นรถสนิมเกาะทันทีเลยครับ พอหนีพ้นตาแก่เควินก็วีนเบนว่าชาตินี้อย่าหวังว่าจะได้ขับรถพี่แกอีก ซึ่งก็ดูเหมือนจะจริงเพราะรถมันกลายเป็นเศษเหล็กไปซะแล้ว ศาสตราจารย์ไร้ชื่อปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งตาแก่เควินขอให้เขาซ่อมรถให้หน่อย ศาสตราจารย์ไร้ชื่อก็แซวเควินว่าหน้าตานายเนี่ยเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ไปทำผมมาใหม่เหรอ ตาแก่เควินตอบว่าพี่แกแค่แก่ขึ้นนิดหน่อยเอง ศาสตราจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องมาคุยเรื่องแก่กับเขาหรอก เพราะเขามีชีวิตอยู่ในห้วงที่ไร้กาลเวลา ตาแก่เควินก็หัวร้อน อยากจะชกหน้าศาสตราจารย์สักหมัด ห้าวไม่ดูสังขารตัวเองเลย ศาสตราจารย์ไร้ชื่อก็บอกเควินว่านายเนี่ยน่าจะแก่เร็วเกินไปหน่อยนะ งั้นเขาจะช่วยแก้ให้ แล้วอยู่ๆเขาก็โผล่ออกมาจากมุมตึกข้างหลัง พร้อมกับเควินคนดีคนเดิม ส่วนตาแก่เควินก็หายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เควนดีใจวิ่งเข้าไปกอดเควินทันที เควินขอให้ศาสตราจารย์ช่วยซ่อมรถให้เขาด้วย ศาสตราจารย์ก็บอกว่าเขาเป็นนักท่องเวลานะ ไม่ใช่ช่างเครื่องยนต์ แถมการคืนสภาพให้รถก็ถือเป็นการแหกกฎของเวลา เบนบอกว่าไม่ต้องพูดให้ยืดเยื้อ ตอบคำถามสำคัญมาดีกว่า ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นมายังไงกันแน่ ศาสตราจารย์ก็ชมว่าเบนในตอนนี้เนี่ยเป็นเบนยิ่งกว่าตัวเบนในอนาคตซะอีก ซึ่งเขาเปิดเผยข้อมูลมากกว่านี้ไม่ได้เพราะมันจะผิดกฎ เควนก็ถามว่าแล้วสามารถบอกอะไรได้บ้าง และเรียกศาสตราจารย์ว่าศาสตราจารย์พาราด็อก ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ตอบว่าชื่อนี้เข้าท่ามาก และเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเบนฟัง ว่าที่นี่คือฐานลับของโครงการที่นำผลึกควอตซ์มาสร้างอุโมงค์เวลาที่เรียกว่าโคโนล็อกเกอร์เพื่อเชื่อมอดีตปัจจุบันและอนาคต แต่ด้วยความผิดพลาดบางอย่างอุโมงค์ที่ไม่มีความเสถียรฉีกมิติแห่งความเป็นจริงออกเป็นช่องโหว่ทำให้เขาหลุดเข้าไปในช่องว่างเหนือกาลเวลาและติดอยู่ในนั้นเป็นเวลากว่าแสนปี ไม่ต้องกินหรือนอน ซึ่งตอนแรกแกก็สติแตก แต่พอผ่านไปสัก สองสามพันปี แกก็เริ่มคุมสติได้ จากนั้นก็เริ่มศึกษาจนกระทั่งเข้าใจระบบมิติเวลาได้แบบทะลุปรุโปร่งทำให้แกสามารถเดินทางไปมิติไหนหรือห้วงเวลาใดก็ได้ที่อยู่ภายใต้หลักของเหตุและผล เควินถามว่าแล้วเครื่อง time machine อยู่ที่ไหนล่ะ เบนก็เข้าใจว่าศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง time machine เพราะเขาจำทุกๆที่และทุกๆช่วงเวลาได้แบบแม่นยำ ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์อธิบายว่าไอ้เจ้าตัวประหลาดเหนือห้วงมิติเกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการทดลองเขาเอง และมันกำลังทำให้มิติความเป็นจริงปั่นป่วน เควนสงสัยว่าไอ้เจ้าตัวประหลาดเหนือกาลเวลาเนี่ยมันวนเวียนอยู่ในเมืองนี้มากว่า ห้าสิบ ปี แต่มันก็ไม่ได้ก่อความวุ่นวายอะไร เพราะงั้นปล่อยมันไว้แบบนี้ก็ได้นี่นา ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ก็ตอบว่าคำถามนี้คงต้องให้คนบนดวงจันทร์ช่วยตอบ ก่อนที่ทุกคนจะไปปรากฏตัวอยู่บนดวงจันทร์แบบงงๆ ซึ่งนี่ก็คือไทม์ไลน์ในอนาคตอีก สองร้อย ปีข้างหน้า และถ้าปล่อยให้เจ้าตัวประหลาดมันป้วนเปี้ยนไปทั่วโลก โลกในช่วงเวลาหลักก็จะกลายเป็นโลกที่เลวร้ายแบบโลกในอีก สองร้อย ปีข้างหน้านี้ เบนถามว่านี่คงเป็นเวอร์ชันที่เลวร้ายที่สุดสินะ ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ก็ตอบว่าเปล่าเลย นี่เป็นเวอร์ชันที่เลวร้ายน้อยที่สุดต่างหาก และศาสตราจารย์พาราด็อกซ์อีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งนี่ก็คือศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ของไทม์ไลน์ที่เลวร้ายนี้นั่นเองครับ เควินสงสัยว่าในอนาคตหายใจบนดวงจันทร์ได้ แต่ซ่อมรถพี่แกไม่ได้เนี่ยนะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เพราะตอนนี้เวลาเหลือไม่มากแล้ว ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์วาร์ปทุกคนกลับมาที่ไทม์ไลน์ปัจจุบัน เกวนสงสัยว่าทำไมไม่กลับไปอดีต แล้วหยุดเหตุการณ์ทุกอย่าง ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ตอบว่าเวลามีกฎบางอย่างอยู่ เหตุการณ์ที่เขาเข้าไปติดในห้วงแห่งกาลเวลาจะต้องเกิดขึ้น เพื่อให้เหตุการณ์อื่นๆดำเนินต่อไปได้ และยังบอกอีกว่าในอนาคตข้างหน้า เขาจะต้องร่วมมือกับเบนในการกอบกู้จักรวาลเอาไว้ ขณะนั้นตัวประหลาดเหนือมิติก็เข้าจู่โจมพวกเบน เบนแปลงเป็นเจ็ตเรย์เพื่อหยุดมันแต่ก็ไม่ได้ผล ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ใช้หมากฝรั่งหยุดมันเอาไว้ได้ชั่วขณะ เบนสงสัยว่าทำไมหมากฝรั่งไม่ถูกเร่งเวลา ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ก็ตอบว่าเพราะหมากฝรั่งน่ะอายุยืนอย่างเหลือเชื่อเลยละ ก่อนที่ศาสตราจารย์จะเข้าไปขวางตัวมิติเหนือเวลาเอาไว้ด้วยตัวเอง และที่เฮียแกไม่ได้รับผลกระทบจากการเร่งเวลา เพราะศาสตราจารย์พาราด็อกซ์มีชีวิตอยู่เหนือกาลเวลานั่นเองครับ เบนบอกให้ศาสตราจารย์วาร์ปพวกเขากลับไปวันเกิดเหตุ และบอกว่านั่นเป็นทางเดียว ที่จะหยุดตัวประหลาดเหนือมิติเวลาได้ เมื่อทุกคนวาร์ปมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เบนให้ศาสตราจารย์ยื้อตัวประหลาดเหนือมิติเวลาไว้ และพวกเบนก็รีบมุ่งหน้าไปที่แลบเพื่อทำอะไรบางอย่าง เบนคิดได้ว่าทำไมไอ้เจ้าตัวประหลาดมันต้องเข้าไปในตู้โทรศัพท์ จากนั้นก็เข้าไปในโรงพัก นี่มันวิถีชีวิตของคนที่กำลังตามหาคนหายหรือเปล่า เมื่ออุบัติเหตุของการทดลองเกิดขึ้น ทำให้ได้รู้ว่าจริงๆแล้ว อุบัติเหตุเกิดจากความผิดพลาดของผู้ช่วย ไม่ใช่การคำนวณที่ผิดพลาดของศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ เบนแปลงเป็นฮิวมังกซอเพื่อดึงร่างของผู้ช่วยเอาไว้ ไม่ให้หลุดเข้าไปในอุโมงค์มิติเวลา เมื่อเหตุการณ์สงบลง ความจริงก็ได้เปิดเผย ว่าจริงๆแล้วตัวประหลาดเหนือมิติเวลาก็คือฮิวโก้ผู้ช่วยของศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ที่หลุดเข้าไปในห้วงเวลา ซึ่งมาถึงตรงนี้ผมก็จะอธิบายเข้าใจกันแบบง่ายๆก่อนนะครับ หลังอุบัติเหตุอุโมงค์เวลาฮิวโก้ถูกส่งจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไปในช่วงเวลาปัจจุบัน แต่ฮิวโก้ไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเดินไปเดินมาในเมืองเพื่อตามหาว่าคนอื่นๆหายไปไหนกันหมด โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเขาข้ามเวลามา และตัวเองกลายเป็นตัวประหลาดเหนือมิติเวลาไปแล้วนั่นเอง กลับมาที่เรื่องราวนะครับ หลังจากที่ศาสตราจารย์วาร์ปทุกคนกลับมาที่เวลาปัจจุบัน ฮิวโก้วัชราก็ปรากฏตัวขึ้น ฮิวโก้ดีใจที่ได้พบกับศาสตราจารย์อีกครั้ง และกล่าวขอโทษที่เป็นต้นเหตุให้การทดลองล้มเหลว ศาสตราจารย์กล่าวขอบคุณพวกเบน และศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ก็พาฮิวโก้เข้าไปในห้วงแห่งกาลเวลาก่อนเรื่องราวจะจบลง ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ก็ได้ทิ้งรถคันใหม่ไว้ให้เควิน และทิ้งจดหมายไว้ว่า ถ้ารถคันนี้ไปเกี่ยวข้องกับวัตถุใดๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มันจะระเบิดกลายเป็นสสาร เควินก็คิดว่าศาสตราจารย์แกคงอำเล่นขำๆนั่นแหละ แล้วเรื่องราวก็จบลงแบบ happy ครับ